ครับ
อ่ะครูคะแต่ว่าหนูอ่ะ เป็นโรคอ่ายกตัวอย่างเนาะ ครูหนูจะกินได้ไหมคะหนูเป็นโรคนั้นโรคนี้โรคโน้นโรคแบบสารพัดโรค
ครับ
ครูขาแม่หนูกินได้ไหมแม่หนูอายุเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยครูขาลูกหนูกินได้ไหมลูกหนูเพิ่งหนึ่งขวบสองขวบสามขวบสี่ขวบ นี่เรียกว่าไม่ธรรมดาละ ถูกต้องไหมเออเฮ้ยมีช่วงวัยมาเกี่ยวข้อง มีช่วงอายุช่วงวัยมีเรื่องของโรคเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นแสดงว่าไม่ปกติแล้วนั่นความหมายคือไม่ได้กินสูตรปกติแล้วถูกต้องไหมคะ ถ้าเด็กเราไม่ให้เขากินแคปซูลอยู่แล้วเพราะแคปซูลมีฤทธิ์ร้อนมันจะช่วยในเรื่องเผาผลาญเด็กไม่ควรมีการเผาผลาญนะคะเพราะเด็กควรให้เขาเผาผลาญแบบธรรมชาติถูกต้องไหมนั่นแสดงว่าเมื่อไหร่ที่เด็กใช้คำว่าเด็กอายุไม่ถึงสิบสี่ สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ควรให้เขากินแคปซูลอยู่แล้วเพราะเด็กควรได้รับการเผาผลาญธรรมชาติของเขาอะค่ะ ระบบเผาผลาญของเด็กดีกว่าผู้ใหญ่นะคะ
ดีมากครับ
เราไม่จำเป็นต้องให้เขากินตัวแคปซูลที่จะช่วยเผาผลาญหรือว่า จัดการอะไรที่มันเป็นส่วนเกินทีนี้ วัยผู้ใหญ่ล่ะวัยที่แบบเฮ้ยเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเราต้องดูค่ะ
เจ็ดสิบแปดสิบเหรอ
ในแบรนด์เราเจ็ดสิบยัง
เหรออ๋อ
คุณยังใช่ไหมล่ะถ้าวัยแบบนี้เราต้องพิจารณาไง ถ้าประมาณเจ็ดสิบสมมุตินะคะหกเจ็ดสิบอ่ะหกสิบนี่ยังวัยผู้ใหญ่อยู่เจ็ดสิบ แข็งแรง
อืม
แล้ว แค่เจ็บแขนคือคือส่วนใหญ่วัยนี้จะเริ่มปวดกระดูกละ
ครับ
ข้อกระดูกเริ่มกรอบแกบกรอบแกบอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าแบบนี้ทานแคปซูลได้สองเม็ดค่ะแล้วก็ทานชาแบบนี้ได้ปกติเลยค่ะ แต่ถ้า เริ่มแบบเขาเรียกหง่อมรู้จักหง่อมไหมคะเริ่มจะแบบเออกลืนอะไรยากกินอะไรก็จะติดคอหรืออะไรเลี่ยงแคปซูลเลยค่ะทานแบบนี้แก้วเดียวอยู่เลย
แก่แล้ว อืม กลับไปเป็นเหมือนเด็กอะครับนะ
เขาก็จะค่อยๆแบบมันไม่สามารถคือเนาะเหมือนเซลล์ทุกอย่างอะค่ะพออายุเยอะแล้วเซลล์แต่มันจะทำให้เขาอะค่ะกระปรี้กระเปร่านอนหลับหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะ
คือจะหลับสบาย
อืม
ครับ
ถูกต้องแต่ถ้าสำหรับคนที่มีโรคล่ะที่แบบวัยไหนก็ช่างแต่มีโรคนะคะอย่างที่บอกเนาะวัยเด็กกับวัยชราเอ้ยตัวนะคะวัยเด็กกับวัยผู้ใหญ่มากๆนะคะ
อืม
สูงอายุอ่าสูงอายุ
อ่าสูงอายุ
เราเลี่ยงแคปเพราะว่าป้องกันการติดคอป้องกันการขับอะไรที่แบบบางทีเนาะด้วยความที่แบบอายุเยอะหรือว่าอายุน้อยเกินไปเราก็เลี่ยงนะคะทีนี้ถ้าสมมุติว่าเขาป่วยล่ะเป็นนู่นนี่นะคุณกินไปเถอะค่ะสองซองถึงสี่ซอง
ใช่
แคปซูลสองถึงสี่เม็ดหกเม็ดได้หมดเลยค่ะแต่ต้องเริ่มต้นก่อน
ใช่
เริ่มจากหนึ่งซองกับสองเม็ด
สองเมตร
แบบนี้ไปสักประมาณ
นะครับ
หนึ่งถึงสอง อาทิตย์เพื่อให้ร่างกายมันรู้จัก
ปรับก่อนนะครับอืม
อ๋อเธอกินอันนี้เหรออะไรแบบนี้ค่ะเพื่อให้ร่างกายมันรู้จักเสร็จแล้วอะค่ะพอร่างกายมันรู้จักเราค่อยเพิ่มหลังจากประมาณสักสองอาทิตย์แล้วเราก็เพิ่มเป็นสองซอง
มัน มันต้องดูอันนี้ด้วยนะมันต้องดูร่างกายด้วยว่าจะตอบสนองแบบไหนเนาะ
ดูร่างกายด้วยใช่ค่ะ
เออถ้าสมมติว่ายังโอเคอยู่ยังอะไรอยู่ก็ดื่มแบบเดิมทานแบบเดิมนะครับ
ใช่